こんにちは私はโมริดีเดสวัสดีค่ะ แจงเองค่ะ ตอนนี้แจงทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้ารับฝากซื้อของจากญี่ปุ่น รวมถึงการประมูลของจากญี่ปุ่น ผ่านเว็บไซต์ Yahoo Japan ซึ่งเป็นแหล่งค้าส่งและค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแจงเป็นเจ้าของแฟนเพจชื่อว่า Kokoro Pre-Order Japan และเป็นเจ้าของอีบุ๊กที่ขายดีติดอันดับ Top Seller อยู่ที่ Ookbee อยู่ณตอนนี้ จับเสือมือเปล่า Pre-Order Japan รวยได้ไม่ง้อทุนค่ะ วันนี้แจงมีข่าวดีมาก ๆ เลยจะมาบอกสำหรับสาวก Japan และท่านที่กำลังมองหาช่องทางในการทำธุรกิจออนไลน์ รวมถึงคนที่อยากนำเข้าสินค้าของจากญี่ปุ่นค่ะ เราพบกันนะคะ วันเสาร์ที่ 9 พฤษภาคมนี้ แจงและทีมงานจะมาร่วมกันแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์ ให้ทุกๆท่านที่เข้าร่วมงานสัมมนา ได้พบช่องทางดีๆ ในการทำธุรกิจนำเข้าและฝากซื้อของจากญี่ปุ่นแล้วพบกันค่ะ